คงจะบอกมามีได้ยังคะบอกมามีได้ยังส้มไปเที่ยวไหน ส้มไปอยู่ตรงไหนมามามีอยากรู้ ฮะ ส้ม หืมส้มลูก ส้มจ๋า ฮะ หนูเป็นผู้หญิงนะลูกหนูต้องอยู่บ้านสิลูก ตกลงหนูเป็นแมนทอมใช่ไหมแมวทอมหรือเปล่า หนูถึงชอบไปเที่ยวน่ะไม่กลับบ้านกลับช่องอ่ะ มามีล็อกประตูก็แล้ว ฮะปิดประตูไหนก็แล้วฮะ เหรอ ยังไงก็อยากไปเที่ยวเหรอลูก บ้านไม่อยากอยู่ใช่ไหมคะ มานอนเออนอนไป วันนี้หมามีไม่ให้ออกเลยนะไม่ต้องออกแล้วนะคะ หมามีไม่ปล่อยเลย อยู่ในกรง เดี๋ยวหมามีเอากระบะทรายมาไว้ให้ ส้ม อยู่กับหมามีนะ อืม มีข้าวกินมีที่นอนนะลูก เหรอ อะไรลูก ไปพี่ส้มเขาไม่ชอบเราไปไทเกอร์